ค่ะ มื้อนี้กินข้าวเช้านำแม่ตึงเด้อจ้ะ บรรยากาศฝนตกยามมื้อเช้า มื้อเช้าแล้ววะ สายแล้ว ฝนตก มืด มืดฝน
เอาน้ำ
ข้าวเช้ามื้อเช้ามัน
เลย
กินข้าวเช้าแข่งฝน
อีปูกินส้มผัก
ส้มผักกุ่ม
ส้มผักกุ่ม มันก็ปิ้งไก่จ้ะ แจ่วบอง
แจ่วบองเขาเฮ็ดใหม่ๆ เลยนะ
แจ่วบองนี่นะ
ใส่ข่าน้ำ หัวข่าน้ำ
แจ่วบองใส่หัวข่าน้ำเพื่อน แซ่บ กับปิ้งปลา ปลาอิหยังนี่พ่อ ตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้จับเป็นท่อนนะ
แซ่บ นั่งเล่นฝนตก พี่เบ้ย
กินมาใส่กล้องเลยลูก กินมาใส่กล้องเลยลูก มาใส่กล้องเลย
เลยมาไม่น้อย
ค่ะ
ย่ากำลังทำแกงอยู่
ทิพย์ ทิพย์ไปเล่นน้ำ
กินลูก กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วจะอบเขา
ฝนตก แมงจีนูนมาแล้ว ลวกผัก หน่อไม้ฝรั่ง แซ่บเสื้อผ้ากันเปื้อน
อันนี้แล้ว นี่แล้ว ข้าวกับข้าวแล้ว
ยิ้มหวานนั่น น้องวี มันยิ้มหวานตรงนี้นี่ ย้ำมาอีก โอ้ย เตะขากล้องคน
ฝนตกมากน้ำครับ แซ่บมากน้ำ
เด้อจ้า แฟนคลับกินข้าวนำกัน บรรยากาศฝนตก
อาหารฝรั่งแบบนี้เด้อครับ
หน่อไม้ฝรั่ง เบิ่ง แซ่บเอาได้น้องสาวมาออกกล้องนำ
เครื่อง
เออ
ของมาลวก
เอาปลาป้อนลูก กินแล้วบ่นะ
เนี่ย
ถ้าคิดว่า
ป้อนไปสองทายหนึ่งนะ เอาเสากินน้ำว้าย จะเป็นหวัดลูกจะเป็นหวัด กินจ๋า มานี่ลูกเด้อ ตาคำแพง
เร็ว
เห็นน้องเสาไปอาบน้ำ สิหนาวได้บ่
เอาพอ
ทิพย์เอ้ย เออกับแป้งกับขวดกิน เดี๋ยว ตลาดพอเรื่องใจ
ทำขายบัตร
ไปถ่ายพอแล้วเกิดมาขามแล้ว ก็แจกไปหน่อยที่หาอยู่ เครื่องมันน่าหลาย
น้ำจิ๊บ
ไปปลุกอโนมากินข้าวเลยลูกเนาะ
กินน้ำ
โอโนเนี่ยเข้าห้องอะไรไปเลย
จิ๊บอโนเด้
น้ำหน่อย
มันจะเป็นหวัดได้ลูกกับว่า
งานเห็นบ่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ถอยมาถอยมา
ตายแล้วเนาะเจ้า
เดี๋ยวพ่อเอาให้ เดี๋ยวพ่อเอาให้ ไปปลุกเอากินข้าวเร็ว
พ่อกินข้าวเร็วไปไป
โอโนเร็ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โนลูกแล้ว เออ ไปแล้ว
ว่าถือหัว หมูถือหัวเนี่ย เป็นหวัดได้เดี๋ยวไอ้ทำ
ทิพย์มา
เช็ดหัวนะ เช็ดหัวลูกมานะ
เอามานั่งพี่ ทิพย์มานั่งเอง
ขึ้นมา ขึ้นมา
นั่งลง เร็วเร็วเร็ว
นั่งลงเลยคนเก่งกว่า จ๋า กินแมงลูก พี่จะกินแมง หยิบตัวเดียวพอลูก เออ โอ้ พี่ดึงไง พี่ดึงไง พี่บอก อ่ะ นั่งลง หยิบเอา นั่งลง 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 เอา ป้อนพ่อ ป้อนพ่อ ป้อนปู่ด้วย หยิบไปป้อนปู่แล้ว หยิบไปป้อนปู่แล้ว เดินไป เดินไป เดินไปหาปู่ เดินไปเลย เดินไปบนแคร่ เออ ย่างไป ย่างไป เออ เออ เดินไป พ่อจะพาลูก เก่งจังเลย อ่ะ นั่งลง นั่งลง
วันนี้ วันนี้
เอาเล่นเลย
ก่อนเจ้าของ
มัมมัม ทิพย์กินมั่ง ทิพย์กินมั่ง
ตกอันนี้ก็ได้
ใหญ่ไหม 1 ขวบ 11 เดือน หากินไม่กินนู่น
พอแล้ว พอแล้ว
มันกินเป็น
นี่พ่อให้หนูเนี่ย หนูเล่นคนเดียวนะ
คือบอกมัน
เออ
คุณพ่อให้พอ
อ่ะ ของทิพย์เนี่ย ของทิพย์ของคนเดียว นี่ นี่ ทิพย์หยิบเลยลูก นี่ของทิพย์ นี่ของทิพย์ ของทิพย์เนี่ยนะ เนี่ย พ่อเอาแล้วนี่ นี่ นี่ กินแล้วลูก ป้อนปลาลูกนะ เอากินปลาดีกว่าลูก กินปลาดีกว่า อร่อย อร่อย อร่อยกว่า ทิพย์มามันกินนู่นเด้อ ปลาบ่กิน
อันนี้ก็ออก
เป็นแม่กินนู่น กำลังนัวบ่ลูก ได้บ่ ได้บ่ โอ้ย เดินแค่ไหน เหรอ พูดใหม่ที่ พูดใหม่ที่ พ่อฟังไม่ออก
จอย จอยเลย
ปูบอกอย่างเราฟังนะปู
จอย
ข้าวนำ
เบาๆ แล้ว
ข้าวปั้น
มันส่วนปลาเขา
โอ้ย นี่ก็บ่ปลากล้วยมันไม่ได้บ่ล่ะ
โอ้ กล้วยคืองามจ้ะ สังกะสี สังกะสี กล้วยคืองามเลย กินปลาเลยบ่ลูก มา กินปลากับพ่อดีกว่ามั้ย ปลาเหรอ กินปลาก่อน กินปลาก่อน พ่อจะให้กินต่อ กินปลาก่อนเนาะ พ่อจะให้กินต่อนะ คนกินของพ่อ
กินปลาก็ได้
หลานยายตึงมา ให้กินนู่นกันนะ
เอา
เอากิน นี่ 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 เอาขาจะนี่ เออ
กินเนื้อนะ หนังไส้
อืม
กินกับน้ำเกลือมัน
เค็มๆนัวๆ ยำเลย
กินข้าวเลยลูกกินข้าวด้วยค่อยๆกินค่อยๆกินเดี๋ยวไม่ต้องรีบ <laughs> หันหน้าใส่กล้องไม่หันหน้าใส่กล้องดิเป็นไงหันหน้าใส่กล้องลูกหันหน้าไป แซ่บไหมแซ่บไหมบอกพ่อดิแซ่บไหม หันหน้าใส่กล้องดิ เอาหน่อย พอแล้วพอแล้ว
อ่าสอบกันมาบ่
เดี๋ยวก็เจ้าแล้วล่ะ
กินข้าว
ค่อยๆกินลูกค่อยๆกินไม่ต้องมาก
เอา
ดื้อแม่เลย นั่นหน่อไม้ไหม หน่อไม้ลูกป้อนไดโนเสาร์ป้อนไดโนเสาร์ ป้อนพี่เสา เอาไหม
เอ๊ะ
ไม่ครับลูกไม่ได้ไม่ได้ไม่พอแล้วพอแล้ว
มาแม่ลูกหลาน
พอแล้วพอแล้ว
ตังมาแล้วตังมาแล้ว
เร็วมาหาน้องเลย
เด้อมาเด้อน้องออกมาหน่อยมาเด้อ
แล่นฟ้าห้องแล่นนี่อยู่
มาเบิ่งในหลานไปนี่ควรวุ่นวายเลยเนี่ย
ว่ะ
โอ้ยอีหลาจะกินยังจะกิน
ไม่กินตามใจทุกอย่าง
กินเลย
เนี่ยมันไป
แม่เราอีหลาจังไห้
กินจานแล้ว
แม่อีหลาจังไห้เนาะ
อืมค่ะ
กินเข้าไป
เยอะ
โอ้มาอีหลากินเลย นี่เป็นตะคว่ำใช่ไหม มันก็ได้กับปั่นมาหรอ
ไม่ล้างหน้าไหม
ใครว่าท่านอยู่นั่น ใคร
ไป
เสียเงินหลายหรอกโอ้ยหลายได้เมื่อกับเขาปั่น
มันบอกไปได้หันแล้วจะเสื้อหาตายตัวเลย
โอ้โหสอบเมื่อกี้ ไม่หรอก
กูไม่ค่อยกิน เอา มาคน
ก่อนไดโนเสาร์
โอ้ตามไม่ถึง
จับปะ
งูละ
กลัวนูแล้วนูกินข้าวเร็ว
นี่บอกกินเขาตอบนี่กินเขาเที่ยง
คุณยายของคุณยายหรือเปล่า ของลูก
เราบอกนะ พอแล้วลูกพอแล้วไม่เล่นไม่เล่น พอแล้วพอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่หลัง
ไป
พี่ลูกพี่เอาไข่ไปแล้วเด้อ
เล่นเดี๋ยวเดี๋ยวพอ
ก็มาแม่ง
นี่เล่นนี่พอแล้ว
แมวกินน้ำเกี้ยงมากละใคร
ว่า โอ้ยมังโมมังแง่ง ก็จะซื้อ ก็เกลือมาก
กินไป
เอาแล้วแม่ก็ซื้อถุงนี้นะ เอาตัวก่อน
กินเลย
กินเนาะ กินรสชาติกลางออก
กิน
น้ำ
มีไว้เนี่ย มักแห้ง
กินแบบนี้ที่สุดรส
<laughs>
มันจะกินน้ำบ่
ไม่เอาคิดว่า นี่นะ
แคลเซียมสูงเลย
ขอไป ขอไปไม่เคยกินนะ
เอาไปเลย เอาไปเลย มา อย่าว่าไปตากผม
แม่เข้าไปในน้ำเด้อ
ไปตากผมเนอะ จะหากับกันเด้อ ไม่
ไม่
ก้อนเสาบ่ลูก
จะไม่แล้วนะ จะไม่แล้ว
ถ้าเขาปลูกเองนะครับ ได้แต่นั้น
โอ้
ถ้าแต่มันหอม
เป็นนอน นอนยังไงเลยเนาะ หวานเลยที่เห็นว่า เพื่อมาจะนั่งเลย นี่ไง บอกมาจะสวย
สวย สวยไหมจ๊ะ
นี่เป็นย่างน้อย ไม่แมวอ่ะ
กินนี่สองถุง
เขาจะเรียก
นี่เราบ่ได้ซื้อ ขนาด ข้าวเหนียวหมูกินหน่อย เอาตักเอาของ
ทำก็มาดู
นี่เราบอก
กินนะครับ
ไปแม่บอกว่า
เดี๋ยวนี้เขาเก็บนั่นก่อน
ปิ้งกระป๋องเลย ขาจะพอไม่ได้ทอดเลย
เราจะทอดเลยเขา
นั่งลง เอาก้อนไดโนเสาร์ คือเอาขาก้อนไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์สีเขียว
เอาผัก เอาผักลูก มีผักก็ เสาเด้อเอาก้อนเสา เอาก้อนเสาเด้อ
นั่งลงมาลูก มันตก ไข่ต้มนะ ไข่ต้ม ไข่ต้ม
ปอกเอาเด้อ นี่ นี่ นี่
จะตุกไข่
มาปอกเด้อนะ พาไปแข่งฝน
บอก
ผักหัว
ซุปไข่เร็ว ซุปไข่ซุปยังไง ดูพอดูดิ กินซุปเป็นไหม
มันฮ้อน ลงบอก แล้วมันก็ไปเล่นน้ำคือเก่าแล้ว น้องคุณน่ะ มัมมัมจังไรกินแล้วก็ออกมา
เอาหัวไปด้วย
เรื่องลูก กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
ก็จอยเลย อะไร
ให้ลูกสาวไปกิน ลูกสาวกินผัก กินผัก กินผักเนาะ
มันเขาปั่นให้รักแต่ไอ้เขาปั่นเดี๋ยวซ่อมมันกันนะ
เสาเลยนะ
ซ่อมมันกันนะ ไอ้เขาปั่นมีบ่น่ะ
ชอบมัน
เดี๋ยวเขาปั่นเร็ว
ของไอ้ปั่นกินผัก
ปั่นเลย
ผักไอ้ปั่นเด้อ
ลูกมันปั่นเลย
เอามาน้อยเลย ไอ้ปั่นมาน้อยเอานี่แน่
พี่ที่หมอกไปไหน
พ่อหนูน่ะ ย่านไปย่านอีหมอกมาเลยเฮา
หมอกเฮา
หมอกมันเป็น
เฮาต่างชาติเลย
มาแล้ว
หมอกก็
ตัวพ่วง
ใช่แล้ว ใช่แล้วสองอย่าง ไปแม่พาไปคุย พาออกไปคุย
ป้อนหน่อไม้คุณย่าเนี่ย ป้อนหน่อไม้ฝรั่งคุณย่าเนี่ย เดี๋ยวพ่อพาไป พ่อพาไม่พ่อไป
เบิ่งลูกว่าสิพี่ ไปกินข้าวปั้นไป ข้าวปั้นเลย ไม่กินน้ำอีหลาเด้อข้าวปั้นเลย
พ่อพาไป เอ้า
ไม่เป็นแห้งเลย
บ่ บ่ต้องมาไว้
จะไปเข้าไปเอานมอยู่ในเตียงแล้วไปเอาเตียงออกมาเด้อ เธอเด้อ
ดีนะ อยากกินแห้ง ถ้าปอกแม่งกินแห้ง
ป้อนแม่อย่างเงี้ยไปเลยเด้อ
มาเลยสินอนนอนเลยบ่
นอนอย่างพอจะตื่นแล้วนี่ ตื่นแล้วก่อน มันไปล้างมือให้พ่อก่อน
หิวอะ นอนอยากให้กิน
ก่อนเดี๋ยวออกมาเนี่ย เดี๋ยวก่อนลง
กินกล้วยแล้ว กินกล้วยแล้วมันดี
บอกว่าที่เราต้องดูแล
เอา
แซ่บไปแล้ว อีปู่กับอีย่าหลังจากเพิ่นกินข้าวเช้าแล้ว เพิ่นก็มาเบิ่งคลิป <laughs> สองคนเพิ่น พุ่นกับพุ่น ไอ้ปั้นก็มานั่งเฝ้า เพิ่นก็พากันเบิ่งคลิป เบิ่งคลิปแซ่บ ไอ้ปั้นก็มานอนเฝ้า บ่ได้แม่ เออ ของน้องได้ทีละหมื่น ทีละหมื่น สมาชิกน้องสิฮอดแสนแล้วตอนนี้แม่ ฮอดแล้วบ่ ได้เฉา
กระป๋อมนี่แม่ไดโนเสาร์ ไอ้ปุ่นไปของมาแต่เลิกปุ่น
เพิ่นพากันเบิ่งคลิป
เอ้ย เอ้ย อย่าลงในเสื้อตัวใหม่แล้วนี่ เอามาพี่แล้วเนาะ มาแม่เสื้อเธอนะ
ยามมื้อแลงอีปู่เพิ่นก็มานั่งเบิ่งคลิป
เสื้อลิงที่ปลอม แม่ปุ่นไปของที่ปลอมมา ปุ่นที่ปลอมเลย สอง
ฝนตก
ข้าวปั้นก็นอนเบิ่ง
จักหน่อยน้องก็เอาหมาน้อยออกมา
เลย เฮ้ย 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 มีมาลูก
ยำกะปอม
แม่แดดอ่อนแม่แดดไม่ไปนะ
ผู้ฟังเพลง <laughs> เพิ่นเท่แท้เด้อ พุ่นเพิ่นใส่แว่นตาเด้อ